สิวเกิดจากอะไรนะคะ วันนี้พี่เมย์ก็จะเอาความรู้ที่มาของสิวมันเกิดขึ้นได้ยังไงมาฝากทุกคนนะคะ ก่อนเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาสิวมายาวนานกว่า 20 ปีนะคะ กว่าจะออกจากวงการสิวมาได้ก็พยายามดูแลตัวเองรักษามาทุกวิธี บวกกับเมย์เองเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการสกินแคร์มายาวนานกว่า 18 ปี จึงอยากจะเอาความรู้ตรงนี้มาฝากทุกคนนะคะหลายๆคนที่มีความสงสัยว่า เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ เราดูแลตัวเองไม่ดีหรือเปล่า หน้าเราไม่สะอาดหรอ หรือว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ วันนี้พี่เมย์ต้องบอกเลยว่าปัญหาสิวเกิดจากคอมีโดนนะคะ คอมีโดนเกิดจากการรวมตัวกันของ 3 อย่างนี้ 1 เลยนะคะ คือเซลล์ผิวที่หลุดลอกออกมาผิดปกติ 2 ก็คือน้ำมันที่ถูกขับออกมามากจนเกินไป 3 ขนอ่อนที่เกิดขึ้นเป็นกระจุกในบริเวณรูขุมขนของเรา เมื่อไหร่ที่ 3 ตัวนี้รวมตัวกันเข้ามาปุ๊บกลายเป็นก้อน แล้วเราก็เรียกว่าคอมีโดน ซึ่งคอมีโดนตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาคืออาหารชั้นดีของเชื้อแบคทีเรียเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดก้อนคอมีโดนตัวนี้เกิดขึ้น เชื้อแบคทีเรียก็จะเข้าไปทันที แล้วก็เลยกลายเป็นสิวหัวหนอง สิวอุดตัน สิวอักเสบต่างๆ เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่มาของคอมีโดนตัวนี้นั่นก็คือเซลล์ผิวที่หลุดลอกออกมาผิดปกติเกิดจาก 2 สาเหตุนะคะ สาเหตุแรกก็คือการใช้ครีมใช้สกินแคร์ที่มีการผลัดเซลล์ผิวออกมาเยอะจนเกินพอดีนะคะ อย่างเช่นสารตัว AHA นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวมากเกินไป ก็จะกลายเป็นเซลล์ผิวที่หลุดลอกนะคะ ส่วนที่ 2 ก็อาจจะมาจากการเกิดโรคผิวหนังต่างๆ ที่ทำให้เซลล์ผิวของเราหลุดลอก แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือน้ำมันนะคะ ทุกคน น้ำมันที่ถูกขับออกมามากผิดปกติ ส่วนแรกเลย มาจากอาหารการกินนะคะ ที่เราทานเข้าไปอย่างเช่นฟาสต์ฟู้ดเอยแล้วก็อาหารที่มันๆต่างๆนะคะ ส่วนที่ 2 คือความเครียด ไม่ว่าจะเป็นนอนหลับไม่สนิท หรือว่านอนไม่ค่อยหลับ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือฮอร์โมน ซึ่งโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมีฮอร์โมนเพศชายสูงเกินไปนะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดการขับน้ำมันออกมามากเกินพอดีได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของ ขนอ่อนที่ขึ้นในบริเวณรูขุมขนของเรานะคะ ก็จะมีเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ บางทีขึ้นมาหลายเส้นนิดนึงนะคะ ก็จะรวมตัวกันเป็นกระจุก เมื่อไหร่ที่ 3 อย่างนี้มารวมตัวกันปุ๊บ กลายเป็นก้อนคอมีโดนทันทีนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของคอมีโดนที่เป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรีย แล้วทำให้เกิดกลายเป็นสิวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ เราก็ควรที่จะดูแลผิวเราให้ดีนะคะ เพราะว่าคอมีโดนตัวนี้นะคะ ก็จะเกาะตัวใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ถ้าหากว่าเราทิ้งไว้ไม่ได้มีการดูแลใบหน้าให้มีความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างหน้าให้สะอาด คลีนผิวก่อนล้างหน้า ให้รูขุมขนของเราเนี่ยสะอาดจริงๆก่อนที่จะมาลงตัวเซรั่มหรือว่าลงตัวสกินแคร์ต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย ควรที่จะเลือกให้เหมาะกับปัญหาผิวของเรานะคะ ถ้าหากว่าเป็นสิวหรือผิวมันก็ควรที่จะเลือกเป็นครีมที่มีเนื้อที่บางเบา เกลี่ยง่าย ซึมลงผิวได้เร็ว ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เมย์ด้วยนะคะ